เคล็ดลับที่ผู้หญิงทุกคนค้นหา ครั้งแรกของผลิตภัณฑ์กระชับทรวงอก รายแรกในประเทศไทย ที่ให้คุณมากกว่าเนินอกสวย อวบอิ่ม เพราะเมจิกบัส ผสมคุณค่าของคอลลาเจนและคิวเทน เนรมิตเนินอกให้อวบอิ่ม ตึง เนียน กระชับ พร้อมทั้งปกป้องการเกิดริ้วรอย ปรับสภาพผิวให้เปล่งปลั่งอย่างเป็นธรรมชาติ ปกติ 990 บาท พิเศษเพียง 499 บาท
ขอแนะนำขนาดใหม่ 120 มิลลิลิตร ปกติ 3,290 บาท พิเศษเพียง 1,490 บาท โทรสั่งซื้อได้เลยตอนนี้ 083-425-7285 082-441-5180 และ 085-319-6292